บัดนี้ จังว่าแตรสนั่นกองสัญญาณได้แจ้งเหตุด่วนพิเศษสิออกแล้วเตรียมจอนต่อทางที่นั่งยังว่างว่างสั่งบ่ยังจองจับกันนุ่ม สองเจ็ดสามบ่ทันขับบ่อังอ๋อพ่อได้จาระในเป็นแหล่บ่พาแวะไปทั่วพร้อมในตัวอ่องเท่าสิพาเจ้าว่าแลนเลยณบัดนี้สิขอบอกสาธุชนหมดสุคนที่มาฟังนั่งเต็มศาลากว้างขออภัยอย่าให้ทวงทวงฉันขันผิดพลาดอนุญาตเถิดมวยเจ้าอันขันเว่าบอกคลองหูมนักปานพวกผู้รัวนิ่งอยู่ขันผิดใจ ก่อนพาไปสิสอนโยมบอกพระธรรมมีจำแจ้ง เมื่อสุดทางสิสอนให้บ่พอใจอย่าเฝ้านายสอนเอาเป็นเอาตายพอแท้นอละมือนี้ฟังที่เสียสองทาง สอนไปมือสู่ทางพวกหนุ่มๆทั้งสมสาวฟังเรื่องเล่าให้สังวรแต่ละตอนให้จำไว้ สอนสาวไทยเป็นหมดตนฟังนิพนธ์เขาเอาว่าไว้พุทธาอยู่โป่งโป่งให้สาวลาหมู่เฮา โอ้ยคุณไว้พุทธเขาแจ้งว่าหรือหากแม่นความจริงกะบ่ฮู้บอกว่าหญิงสาวเฮาสดบ่ถือของทองฟังแต่เพลงเขาอ่อนฟังเอาเป็นตาในเขาว่าน้อยหรือใหญ่พันรับใส่ปากโลดกินเขาโพดพ่อปันเป้าแขนแขกเขาว่าเดียม สีกป้าแดกปันลองปอบ่กับเมกับพอปานเพิ่นเป็นขี้ขาดังเสียงฟ้าเจ้าพาลุงบ่กับแฟนนอนโค้งออกคุณค่าคุณค่า โอ้ยคำมูนี่แม่นเขาหาหรือเป็นจริงหมูผู้หญิงสาวลาถึงเขาหากันตามทอนในสังวรเด้อน้องผียาสิเป็นจังสีเขาสิเว้าอยู่บ่เศร้า ให้ตามของผู้เฒ่าพวกพ่อแม่เฮาสอนยามสิกินให้สังวรอย่าด่วนเกินเหมือนน้ำกิริยาขอให้คือสาวเทอย่าทำแปลกให้มันแปลกสีกปลาแดกยาสุเฮ็ดให้คนเห็น คันคนเห็นเขาสิห้องเพลงใส่เป็นตานายสาวไทยเอ้ยบ่พอใจกะสิทำหน้าบึ้งมาฟังแหล่บ่มวนใจสันหกนาสิกาคนนี้เอ้ย สาธุ เพราะฉะนั้นฟังแล้วโปรดทราบไว้กระทำใจให้เขาพองอย่าให้ใจมัวมองให้คิดตองอยู่เรื่อยกระบวนเมืองมาเรื่องเล่า เพิ่นว่าเป็นสาวนี่กีในย้ายมันคลองเนื้อนางเนื้อมือเบื้องซ้ายเบื้องขวาเจ้าอย่าเนียดใส่น้องคนที่ต้องมาก้าวควัน ตามกามวันสาวจอยว่าจะพ้อยเมามวนมวนกันไปไม้พอควรยาเสียดีเด่นหรือลมลินว่าแง่งอน เสียขอสอนแต่เพียงนี้ฝูงสตรีคิดทำเองเนื้อเอาไปหลายกะสิช้ำสิสั่งซ้ำผู้ว่าก่อน ตอนนี้แผ่มาเขาอันไทยเฮาพวกคนนุ่มยาสิหัวยุ่มยุ่มกันผ้าว่าเรื่องสาวโตแห่งว่าเป็นก้าวให้เขาว่าเป็นเพียง ความตัวเองบ่เอางานอย่างใดทั้งนั้นตอนกลางวันพันเงาห่วงงานทั้งปวงบ่หลิงลำนอนปะหำอยู่แต่บ้านงานที่สั่งบ่ห่วงเลยตกกลางคืนแล้วละเว้ยไปเฝ้าแม่คนสวยนั่งตาใสบ่มีงวยตลอดคืนจนแจ้งกลับมาเฮือนตาแห้งพันเงานอนเป็นตาใน เว้าไปหลายกะสิเจียดให้คอยใจหน่อยอยู่บ่เศร้าฉันขอบอกพวกเจ้าชายหนุ่มซุ่มสกัน ฉันขอเตือนไทยเฮาอย่านั่งเหงาให้คนถ่วงงานทั้งปวงมีไว้ให้พอใจสั่งก่ออย่าสิเขียดให้แม่อย่าสิสั่งให้พ่อมันสิเป็นบาปหายระวังไว้หมู่เฮา อนาคตพวกเจ้าสิสูงทรงสดใสขั้นต่อไปเมียเมียเฮ็ดจังใดสิทนได้ ลูกกะสิหลายเฮาสิหาหยังเลี้ยงเฮาต้องเปียงแต่ยังหนุ่มซุ่มลูกและเต้าเขาสิได้เพิ่งพามอย่าสิอยู่ล่าลายบากบั่นพยายามซ้ำกำลังยังแข็งซ้ำเหือแห้งยังหลายให้คอยเพียรขยันไว้ ยาอะไรน้ำบ่องกันชากอกยาใหญ่ควรปันว่าสุมให้เวียกกันไหนกะบ่สร้างเที่ยวงางแต่กอกยาบ่แม่นดี โอ้ยทำไม่จริงแน่ท่อหน้ายาสิว่าบ่เป็นการขันมีงานก็มีเงินหงเจริญไปนาสิขอจาแต่เพียงนี้ฟังไว้จีอย่าเกียดคุณโอ้ยขันบ่ห่วงพวกคุณฉันก็บ่อยากเว้าเพราะเฮานี่ หากห่วงกันน้อยอยู่ จังว่าจากนี้นั่นคนสำคัญพวกพ่อใหญ่แม่ยายเอ้ยให้ทราบไว้หลานสิได้ก้าวจ้าจักพวกใดกันดอกว่าที่เขาว่าอยู่ในเพลง บ่แม่นเฮาเป็นเองดอกแม่เอ้ยอย่าใจหน่อยเท่าบ้านหอยบ้านแค่ทั้งชุมแพพุ่นดอกใหญ่เขาว่าใส่อยู่เรื่อยหาคือแท้ดังจามเป็นตาในแท้ละว่าคุณยาบ่คือหลังเลยบ่ฟังคำสอนบ่อนสิหนีไปนามทางวัดว่ากะไลเทียมศีลธรรมบ่เอื้อเอาว่านะโมกะลดพ่อเก่าเก่าฮอดศีลหากะบ่ได้เที่ยวเขาแต่ป่ามอน โอ้ยนั่งอยู่ใส่กะมอนมอนเลยบ่ห่วงทางวัดจากวันตัดวันเสียนสดบ่ยินสอนโอบัดเขาโฆษณาให้ไปดูหนังฟังลำมูถ้ากูแน่เป็นหยังสูยากปานไหนก็ต้องสู่หูตั้งนั่งสะอ่อนหอบสาดไปตั้งแต่แดดเศร้าห่อนลมอ่อนตะเวนแดง เกินมาแข่งกันเขาโชว์ออกระบำลำเต้นตั้งแต่เว้นจนเศร้าบ่มีเหงาตั้งใจใส่เป็นตานายเด้อใจสั่งมามักแท้ละว่าพวนขาเงือดหลาย ขันสวนไปสู่ค่ายนกเขาวัดฟังธรรมย่อมือน้ำข้าลานท่านพระคุณอภัยบาง หาแต่แนวมาอ้างส่วนหมดปีวางเป่าย่อมือเอาอยู่เรื่อยจนสิเฒ่าแก่ตาย อันนี้บ่แม่นว่าพื้นหายตั้งให้แม่นความจริงชายหรือหญิงก็พอปันกันสู่วันหนึ่งเป็นหายบาดย้ำตายปันเสียวไปได้กันแนวไม่มอนปานกะโยมเอ้ยแม่นลูกหลานก็อย่าหวังว่าสิได้ออกไปพร้อมพำกันถึงร่างกายเจ้านั่นก็ถูกจี้เผาไฟ แนวติดไปคือบุญกรรมที่กระทำเอาไว้จาละในมาเพียงนี้ฟังไว้จีให้คิดอ่านเมืองเหนือคอยวิจารณ์กสินบนเบื้องบ่ทำเจ้าอายุใส อันที่วางไปหันบ่แม่นเท่าบ้านนี้ดอกฉันว่าขึ้นมาเองเว้าตามเพลงเขาจาว่านายเด้คนเฒ่าไทยบ้านเฮาบ่เห็นเป็นคือนั่นบ่มีวันว่าสิงูเฒ่าธรรมะธรรมโมกะว่าบ้านหมู่เจ้าได้ยินเว้าอยู่แต่ดน คือบ่เห็นแม่ซนเตือเตือนพ่อปันใดเฒ่าทั้งไกลพุ่นดอกหนาที่ซาหรือเพลงห้องคันเป็นคือเขาลองไผฟังก็ต้องนาย เจ้ากะสินายไผฟังกะสินายฉันผู้เทศกะสินายขอพระโยมขี้ลายพวนคอย เทียนเต้ารู้ เจเต้าลงนั่นแล้ว